กันผมกำลังจะบวกเนี่ยไม่เห็นหรอ
อื้อหือทำเสียงลับแหล่ด้วยกำลังจะบวชกูเคก
สวยแมวมาเว้ย
เฮียนิดเดียว
ห่วยไม่จ่ายแล้วอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
แล้วแล้วใครมานั่งขับใน stream ใหม่ตามมานั่งขับใน stream คืออะไรอ่ะ
อุ้ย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 
ถ้าได้หมื่นหนึ่งจากห้าสิบห้าบาทกูจะไปหาแม่โคราชวันเนี้ยไอ้เหี้ย
อ่ะเกมอะไรเพื่อนมาแล้ว
แล้วพี่ชายใหญ่กูมา
หมูโดดแม่งก็เรือโดดอ่ะเอาดิกูจะเปิดเลย
หมูโดดเรือโดดเป็นไงวะเรือโดด
หมดมาพี่ตา ไปเลิก
ยามีกับยาหมดบ่นแม่งคนละแบบเลยเนาะ อ่ะไหนเปิดดิ
เกมอะไรให้กูเล่นเกมอะไร กูขอแมวจิโกะก่อนแล้วกัน
สวยจังตังเท่าเดิม
เอาไง
ซื้อได้ปะ
ซื้อเท่าไหร่
สองหมื่นนะมึงกล้าไหมไอ้หมื่นห้ามึงกล้าไหม
โอ้ไม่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 ตอดหมื่นห้ามันโดน
เอาทำไมล่ะ มึงกล้าไหมล่ะ คนดูขออะ
มึงกล้าไหมล่ะ
แทนแทนกับคำที่มึงไม่ stream อะ
โอ้เจ็ดพันห้าไอ้เหี้ยไม่ไหว
ไม่เอาไม่เอาหมื่นห้าไปเลยโอ้ย
แล้วพี่มันเขา
เออ
เอาด้วย
ตอดตอด
กูขอกูขอคนดูก็ขอ ได้ไหมกูขอกูขออ่ะ
พี่มันไม่เคยพลาดนะเสียหน้าไม่ได้ด้วย
เออเอาดิ
พี่คิง
เฮ้ยเออขี่เก๊ก
เอาแล้ว
เอาแล้วมาหมื่นห้าเฮ้ยดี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 พี่ชายใหญ่กูเอาแล้ว
จัดเต็ม
คุณไปคุณไป
เก็บคูณ
คุณไปคุณไป
เก็บคูณมาไม้ท้าย เก็บคูณมาไม้ท้าย
คุณไป
เก็บคูณมาไม้ท้ายโอ้ยเชี่ยแป๊บเดียวคูณยี่สิบถ้ามาหลับทั้งดอกละมึงร้อง โอ้โห
สวย
แปด
โอ้โหเฮีย
สวยโอ้
โอ้ไอ้เฮียนิ่งเฉยโอ้แปดพันสาม
ไม่ไม่ไม่มาแล้วกูดูจากทรงแล้วรู้เลยอะรู้ดูออกอ่ะ โอ้โห
โอ้โหคูณยี่สิบหกมันคงมาให้พี่หรอกพี่มันไม่มาแล้วมั้งนะ โอ้โหไอ้เชยอะไรวะ พี่ชายใหญ่ไม้ท้ายคูณสาม
เออมันมันกูรู้กูรู้กูรู้
แต่พี่รู้ใช่ว่ามันมันจะไม่มา
เออกูรู้แล้วมันคูณเยอะไป
ชุดเยอะไปจริงพี่
กดต่อเลยแหละมา
เออ
เออ
สวย
เออแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ดูก่อนช่วยเพื่อนผมลุ้นก่อน เพื่อนผมกำลังจะบวกเนี่ยไม่เห็นหรอ
อื้อหือทำเสียงลับแหล่ด้วยกำลังจะบวชกูเคก
เฮ้ยเออเออ
เอ้ย
หุยแปดพันท้วนมาแล้ว
ทำไมเกม
ยังไหวยังไหว
ว่า
คนแบบนี้นะ
อุ้ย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 
เออยาวๆยาว
โอ้ยห้าพันนี้อ่ะ
ๆไปอีกพี่เดี๋ยวมันไหลเดี๋ยวมันไหล
ไม่ไหลแล้วอย่างเงี้ยให้กูแค่เนี้ยแหละ
มันไหลเลย
เออ
โอ้ยก็ไหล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 เพราะมันคูณสิบสองอยู่ยังไงก็มายังไงก็มาถ้าคูณสิบสองยังไงก็มามึงฟังไว้เลย
ไหล เดี๋ยวมันเดี๋ยวต้องแปดดี
อุ้ยมากี่ช่องหนึ่ง
ไปอีกไปอีก
มาพี่
ปลาดิบ ปลาดิบอย่า
ไป
มากี่ช่อง
มา
อีก
ปลาดิบ
เออได้แมวก็ยังดี
โอ้ กูบอกนะอย่าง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 นี้ไหลนะเราดูออกไว้ว่ามันคูณน้อยอะมันมันโอ้ยอย่าคูณเยอะอย่าคูณเยอะเอออย่าคูณเยอะเอาแค่นี้พอ
เออไปไปอีกไปอีก
อย่าคูณเยอะไม่เอาคูณแล้วไม่เอาคูณแล้วไม่เอาคูณแล้วไม่เออเนี่ยอย่างเงี้ยกูรู้
เออ
โอ้
แล้ว
พี่พี่คิงรู้ใช่ป่ะถ้ามันถ้ามันคุณเยอะอะ
เออ ห่วยพ่อมึงตาย
เดี๋ยวก็แดงอีกช่องควยตะกูอัดคลิปนี้ส่งแม่มึงแล้วว่ามึง
คุณจังตังไม่จ่ายเฮีย
ห่วยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
สนับสนุนเพื่อน
ไม่ใช่
เลย
เล่นแล้วมึงก็เล่น
ครับราเชนผมดูเขาเล่นครับผมดูเพื่อนเล่นผมไม่ได้เล่นเองครับ
โอ้ไอ้เหี้ยห่วยไอ้เหี้ยกูรู้เลยอ่ะดูออกอ่ะดูออกจัดอ่ะ
ไม่ได้เล่นให้เพื่อน
ถ้าคูณเยอะ
เอากำไรไปหนึ่งพันกล้าไหมล่ะกล้าอีกไหม อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮียสปินสามไอ้สปินสปินห้าตัวไอ้
อุ้ย
scatter ห้าตัว
ไป
อุ้ย
พี่ใหญ่
สวย สวย
โอ้
แมวมาเว้ย
โหเฮียนิดเดียว
แซลมอนไอ้เหี้ย
โอเคชั้นสองโอเค
เออไปอีก
ยังมี ปึ๊บ
เออ
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่สวยอยู่
มันไม่แบบบึ้มบัมซัมเบ้เนาะ
อืม
เจช่องสองเออ
สวยอย่างน้อยก็ได้คุณเป็ดละ
อ่า
เพื่อนกูอยากให้กูหมดหรือเปล่าเนี่ยไม่แตกร้อง
สวย
มึงมึงมึงเช็คให้หมดหรือเปล่าวะเออไอตา
สวยไม่แตกร้องสวย
ไม่แมว
เออมึงแก้ให้หมดหรือเปล่าเนี่ยไม่แตกร้องสวยสวยเหี้ยแรงหนาไม่รู้ไอ้เหี้ย
รู้ไอ้เหี้ย ไม่แตกบอกสวยคืออะไรอ่ะ
พาช่องหนึ่งพาช่องหนึ่งมากี่ช่องหนึ่ง
มึงรู้ให้หมดเหรอ
ไม่กูรุนช่วยเพื่อนกู
ขำคิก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 ไอ้เหี้ยกูรู้กูรู้ใจเพื่อนกู
เหี้ยเห็นตังสามหมื่นพี่คิงหาย
เออ ไปอีก
ติดไป
ไปแล้วแม่งดีใจไอ้เหี้ย
สวย ซูชิมา
สวยเฮียเกือบไหล
เอ๊ะ
สวยเฉย
กำไหล
สวยแมวมาเพิ่มอยู่ ใครไปกล้าแช่งเพื่อนให้เสียล่ะ
เอ้ย
เจช่องสอง
สวยเออ
สวย
โดนไป
สวยเอ้
โอ้ยากไอ้เหี้ยคิวหายไปไหนอ่ะ
ย
โอ้ถ้าโดนเข้านะพี่
มานะไหลนะได้ได้สองไม้
ห่วยไม่จ่ายแล้วอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
แล้วแล้วใครมานั่งขับใน stream ใหม่ตามานั่งขับใน stream คืออะไรอ่ะตามึงทำอะไรมึงมันหมายความว่าไงอ่ะมึงเห็นพี่คิงไม่ไม่แตกแล้วมึงนั่งขับใน stream ตัวเอง
ไม่กูอ่านคอมเมนต์
ได้
ไอ้เหี้ยไป
กูขับคอมเมนต์
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นั่ง นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยดูดิ
เอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ย
มึงกล้าอีกไหม
เดี๋ยวตานะ
มึงกล้าอีกไหม
หัวเราะคิกคิกคิกกูได้ยินนะ
สี่ไป
สี่ตัว เอาดิ
กูต้องเปิดอีกจอไว้อะกูดูหน้าเพื่อนกูก่อนอะตอนไม่ไม่แตกอะเพื่อนกูชอบใจจัดอะ
ไอ้เหี้ย
ช่างให้กูหมดไอ้เหี้ย
รออะไรอ่ะพี่แม่งโคตรดีใจตอนตอนพี่ไม่แตกอ่ะมันนั่งขับกิ๊ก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 แล้วก็แบบแบบพูดพูดใน stream แบบแบบกล้ากล้ากล้าอีกไหมกล้าอีกไหม
โอ้โหแมวแม่งคูณสิบสี่แล้วว่ะ อุ้ยคูณสิบแปดไอ้เหี้ย อุ้ย ไหลนะเนี่ย
อื
แหมแหมแหม
ม
แหม ไหลนะเนี่ย ไหลนะเนี่ยแต่แต่แต่แบบการขำคืออะไรอ่ะ
เลยไม่มี
ป่วยยัดแม่
มีแอบขำด้วย
โอ้พี่ไอตาไอตาแม่งแบบ
อะไร
ไอตาคนรับหลังอ่ะไหลนะเนี่ยแต่มันนั่งขำอ่ะ
ไม่กูขับเสียงพวกมึงพูดเนี่ย
ป่วยไม่จ่ายไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยควยคุณชังตังไม่จ่ายไอ้เหี้ย
โอ้
ควยหมด ไอ้เหี้ย
อุ้ยดอกท้ายพี่
ขอสาวถ้ำคนดูขอสาวถ้ำพี่คิงว่าไง
ได้สาวทำก็ได้
อ่าโอเคตามใจคนดูครับ
มึงกล้าซื้ออีกไหม
คิงจัดจัดสาว
เพื่อน
กูถามอ่ะมึงกล้าซื้ออีกไหม
ถ้ำให้
กูไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนพูดไม่ไหวไม่ไหว
เออแค่นั้นแหละอย่าแอคแค่นั้นอย่าแอค
เฮ้ยเหมือนเหมือนเอ้ยเหมือนเหมือนมึงอยากให้พี่คิงหมดเหรอตา
ขออีกไหมอ่ะขออีกไหมขออีกไหม
โอ้เพื่อนไม่เอา
ขออีกเฮ้ยขออีกไหมหมื่นห้าเออมันได้กลับมาคืนอยู่แล้ว
แล้วตาไปไปเกมอื่นเถอะ โอ้ เฮียพี่ชายใหญ่กูเฮียอย่าตายเลยกูขอร้อง
คิงนั่งงอมตานั่งขำ <laughs> ไม่มากูช่วยเชียร์
เชียร์เชียร์เชียร์ให้บวก ตาเชียร์ให้บวกใช่ปะ
อืมช่วยช่วยเพื่อนเอออย่างน้อยมีคูณมาเพื่อนไม่ต้องห่วง สวยได้เมียมายังดี
โอ้หมดไอ้เหี้ย
โอ้โหตา ขอไม้สุดท้ายมาได้ไหมอ่ะแต่มันนิ่งจัดเลยนะ
โอ้ยโอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาเห็นไหมกูบอกแล้วว่ามา
คูณสิบ
ดูดิ
กูบอกแล้ว
ดูดูนั่งนั่งขำคิกคักคิกคัก
อุ้ย คิวช่องหนึ่ง ครับ
อุ้ยเกือบนิดเดียว
โอ้
คิงมาฟัตโต๊ดสมัครสมาชิกคุณ
เฮ้ยทำไมทำไมไอ้ตามันนั่งขำคิกคิกวะกูไม่เข้าใจเลย
ป่วยหมด
อะไร
เกลี้ยง
นั่งช่วยเพื่อนกูลุ้นอยู่เพื่อน เป็นไงกูบอกแล้วมึงตายยากพัดต่อด้วยนี่
อืม
เฮ้อตายยาก
<laughs>
เออ
แตกแตกแตกมาเท่าไหร่อ่ะ
เอาไปหกพัน
แตกมาหกพันตานั่งยิ้มทำไมไอ้ตามันนั่งยิ้มว่าแต่เขาซื้อซื้อหมื่นห้านะแตกหกพันไอ้ตา
มา
สอถ้ำอยู่ไหนสอถ้ำสอถ้
นั่งยิ้ม ข้างบนครับพี่ข้างบนข้างบนพี่ข้างบน
สาวสาว สาวก็อยู่ในถ้ำแล้วอะ
ข้างบนพี่ยิงข้างบน
ำกูสอถ้
เฮ้ยมีคนดูบอกคิงนั่งงอมตะนั่งขำ
สาวถ้ำ
ำสอถ้ำอยู่ไหน
ข้างล่าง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 พี่ข้างล่าง
กูเอาหมดกับมันเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูปั่นเบ็ดห้าร้อยเลยแหละ
ลงอีกลงอีก
อ่ะเราไม่ปั่นเป็นห้าร้อยคนดูกดไล่นะ
กูจำได้ครั้งล่าสุดเฮ้ยใครจำได้มั่งครั้งล่าสุดพี่คิงโคตรโกงความตายอ่ะเหลือศูนย์อ่ะแต่กลับมา
นี่ไงขวาขวา
บัตรเบ็ดเท่าไหร่ดีเพื่อน
ห้าร้อยไปเลย
โอ้เพื่อนมันมันเยอะไป
โอ้ย
สี่ร้อย
สองร้อยไป
มันเยอะไปสองร้อยพี่ผมขอ
โอ้
สอง
ฟรอม
สองร้อย
ผมขอ
ร้อยพอพี่สอง
ไปดีกว่าควายสอง
อย่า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 รีบเลย
ร้อย
ร้อยไปดีกว่าไอ้เหี้ย
สุดท้ายตังไม่ออก
อย่ารีบเลย
สองร้อยไปดีกว่าไอ้เหี้ยเบื่อ
สองร้อยพอ
ฟอร์มเป็นเสี่ย
เออใจเย็นๆด
นำแทง
ิ
ใจเย็นได้ไหมค่อยๆไล่เบ็ดได้ไหมล่ะตา
สุดท้ายตังค์ไม่ออก ไม่กูอยากรู้เลย มันช้าเว้ยไม่กล้าเปิดเทอร์โบอ่ะ
ก็สองร้อยเทอร์โบก็ได้
กล้วยไหล
ฮู ฮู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 
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเย็ด
เอางี้กูจะให้มึงบวกมึงฟังกูไหม หมดเดี๋ยวกูเติมให้เป็นละห้าร้อย
เออ
เบ็ดละห้าร้อย
กูไม่เอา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 เพื่อนไม่เอา
อ่าไอ้เหี้ยเจ้าไม่เอานี่
โอ้เพื่อนมันมันมันหมดมันหมดมันหมดอย่า
และพี่คิงเสียหน้าไม่ได้ด้วยดิประเด็น
โอ้ยไปละเข้าเมืองแล้วได้เจอกัน
มึงใจเย็นๆดิเดี๋ยวมันก็เข้า
มึงเชื่อมึงมึงมึงเชื่อกูไหมพี่
แต่มาสองร้อยมันจะต่อยมึงพอหยุด กูบอกให้หยุดเอา
เออใจเย็นๆดิ
แต่พี่คิงเสียหน้าไม่ได้ด้วยดิ
เฮ้ยสวยเพื่อน สวยเพื่อนกูเชียร์มึงอยู่ สวยเพื่อนรัก อุ้ย ไอ้กูเรียกสวยปุ๊บไอ้สวยหันมามองกูไอ้เหี้ยหลายทีแล้ว
อยากอยากอยากได้ bet ห้าร้อย
สวย
scatter
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้ก๊อต
เออ
ทำไมทำไมทำไมพี่กูเข้า
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต
scatter ไอ้ตามันน่าเจือนวะไอ้เหี้ย
ห้าตัวด้วย
เออไปอีกห้านเออ
ไอ้ไอ้ไอ้สวยไอ้สวยไอ้สวยเมื่อกี้พี่พูดว่าสวยสวยปุ๊บไอ้สวยแม่งหันมาหาพี่ตลอดอ่ะ
ใช่เหรอ
นึกว่าแต่เรียกหมา
เฮียหมาเฮียหมาว่าไงครับ
โอ้ย
bet นี้เฮียหมา
อ๋อ
ไม่ไม่ต่ำกว่าหมื่นใช่ป่ะเฮีย
รู้รู้รู้จักฟรีเกียร์ป่ะ
โอ้ยไม่ออกเลยเฮีย
เฮียตาให้เฮียตาให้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 เท่าไหร่ครับ
เอาไปประมาณไม่เกินหมื่น
โอเค
เพราะว่าเล่นเบ็ดไม่หนัก
อืมมันอยากเห็น bet ห้าร้อยจริงกันอะ
อุ้ยสี่พันแล้วว่ะสี่พันแล้วว่ะ
สี่พันแล้วสี่พันแล้ว
สวยอุ้ย สวยเฮ้ยได้อยู่หกร้อยสวยสิบต่อ
ต่อ เจ็ด
สวยอุ้ย
ห้าพันละ ไหวอยู่ไหวอยู่
วิ วิ
เป็นไรเพื่อนเพื่อนเป็นอะไรนักหนาเนี่ย
ช่วยหลุนอยู่
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ อู้
หมื่น
อุ้ย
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 อ๋อ
อุ้ย
ตีน
อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย อู้
ห้าหมื่น
โอ้ย ทำไม
เหี้ย
ขนาดทำไมตาเจ็บตา
พี่น่าเจียน
เนี่ย
พี่น่า
ทำไมอะ
ห้าหมื่น
เจียนเฉย
ตาแล้วเออทำ
เหี้ย
หน้าเหวอ
น่าเจียน
เฮ้ยมันตายหัวด้วยอ่ะไอ้เหี้ย แปดสี่หมื่นแปดไอ้ตาตายหัวงง
เอออะไรอ่ะพี่ตา
หมื่นแล้ว
เหี้ยมาจัดเหี้ยมาจัดเหี้ยมาจัด
งงเลยอ่ะเราไปเอาไปตาตาใส่หัวแต่สี่หมื่นแปด
พี่คิงพี่พี่ตาไม่อยากให้พี่ได้เงินนะแกดูหน้าเจียนนะ
ไม้กู
ไอ้เหี้ยน่าเจ็บเฉยอะ
ไม่ดีใจกับเพื่อนเลยเหรอ
ช่วย
ใส่หัวด้วยเมื่อกี้
ไม่ดีใจกับเพื่อนเลยเหรอพี่
เหี้ยมาจัดเลยว่ะเหี้ยเอาเกมไหนต่อวะเพื่อน
แกกดเบ็ดละห้าร้อยเป็นแสนแล้วอ่ะ
มึงอยากเล่นเกมอะไรมึงเล่นเถอะ
ไหวเปโต้ไหมไหวเปโต้ไหม
พี่ตาลงไม่ดีเฉยเลยไอ้เหี้ย
ไหวเปโต้ไหมเพื่อนไหวเปโต้ไหม
แล้วก็แล้วแต่มึงมึงอยากเล่นอะไรก็เล่น
ได้ปะไหวเปโต้ ไหวเปโต้อยู่ไหนวะ
พี่เบียร์เมื่อกี้สะดุ้งจัด
พี่ตาเป็นไรอารมณ์ไม่ดีพี่
ก่อนเลย
ตอนตอน
อะไรมีดูเพื่อนอยู่
เพื่อนไหวเปโต้ไหมไหวเปโต้ไหม
ไม่ตอน
เอาดิ
ไหนไหวเปโต้วะ
ไปโต้ข้างบนป่ะพี่กลางๆมาที่ฟ้าเรื่องวันนั้นน่ะ
เดี๋ยวจะต้นไม้ของพ่อพ่อหลวงอะเนี่ย เอาไหม
โอ้โห
เอา
ลองดิลองดิลองดิ
พอ
เอามา
ตอนนี้กลับกันนะพี่
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไร
คิงนั่งขำตะนั่งงอม
บอกไปคิงพอเดี๋ยวหมดอีกกูดูทรงกูผ่านมาก่อนแล้ว
กูชอบหน้าพี่ตาอะไรเหี้ยเมื่อกี้
บอกไอ้คิงพอเดี๋ยวหมดอีกกูดูทรงเพื่อนผมมันยังแตกเป็นแสนมันไม่เอาหรอกหกหมื่นอ่ะ
นี่ยุแดะ
หกหมื่นไม่เอาอยู่แล้วเพื่อนผมอะมันจะเป็นแสน
ดูหน้า ดูหน้าดูหน้า
ดูดูไอ้เหี้ยแต่กูฮามากอ่ะพี่คิงแตกไอ้ตาใส่หัวไอ้เหี้ย
อืม
ฟีเจอร์มันเป็นยังไงวะพี่มันเป็นสาม
ทำหน้าเจือน บรรยากาศมันเป็นยังไงวะไอ้เหี้ย
ฟีเจอร์เป็นสามหัวใจป่ะพี่ก๊อตเกมนะ
สามสามอังเปา เอาดิซื้อดิ
ไม่ซื้อ
โอ้จะปั่นอะไรนักหนาวะไอ้เฮียมันแบบ
สวย
อุ้ย
สว
อุ้ย
ย สวย
อุ้ย
สวย สวย
ทำบัฟเนี่ย
สวย
อืม
เกมนี้มันเหมาะสำหรับซื้อ
พี่พี่ตากูหน้าไม่มีความสุขเลย
ซื้อเลยพี่
ค่อยซื้อค่อยซื้อ
เชื่อพี่ตาดีนะ
เหี้ยไอ้ตา
มันจะถึงแสนแล้วแสนแล้วถอนเลย
โอ้โห โอ้โห
แล้วมึงจะให้กูไหมเนี่ยหมื่นสองหมื่นอ่ะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
กูถามมึงจะให้กูมากี่บาท
โอ้โหโอ้โหกูว่าควรซื้อนะอย่างเงี้ยเนาะ
เอ้า กูบอกเลยเกมนี้มันเป็นเกมซื้อเอา
มา
<laughs>
ตามหัวใจ
ต้นไม้พ่อหลวง
ในคูณหนึ่ง
โอ้กล้วยไม่ใช่ให้กูแค่นี้ล่ะ
เอ้ย
อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ
ได้อยู่ตัวคูณแจกตัวคูณ
อ๋อ
<laughs>
ยิ้ม
นั่งยิ้มแล้วมีความสุขแล้ว
โอ้ยเฮียหมด สวย
อุ้ย อุ้ย
มาพี่เรามาอีก
กล้วยหมดไอ้เหี้ย
มาอีกดิเออนั่นแหละมา
เฮ้ย
อุ้ยเต็มตีนพี่คิง
สวย้
โอ
พี่ก็เรากิ๊กกักกิ๊กกักอยู่
โห
น่าเกลียด
น่าเจือนอีกอะ
สวย เหี้ย เฮ้ยอย่างนี้แตกอันนี้กูบอกก่อน
แตกพี่แตกหนัก
แตกดิ
แตกหนักแน่นอน
ได้กี่แสนอ่ะอันเนี้ย
ซองทองอีกซองนึง
หรือไปอีกไปอีก
เออ
มันจะไปคูณสองร้อยป่าวะเต็งถ้าจะไม่ผิดอ่ะ
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกันดิ
สวย ดังๆหน่อยไอ้ก๊อตดังๆหน่อย
เหี้ยทำหน้าเจือน
คูณร้อยแล้ว
ไอ้เหี้ยดูดิทำหน้าเจือนทำ
สว ย
ทำทำเป็นสายหัว
อืม
เอ้
ส่วนส่วนมากเพื่อนส่วนมากเพื่อน
ย
สวย
บวกมักเรามีเราเรามักมีความสุข เออ
เฮ้ยทำไมไม่มีเสียงไม่มีเสียงคนชื่อตาเลยวะ เสียงคนชื่อตาเขาทำอะไรอยู่
มากูช่วยเพื่อนกูลุ้นอยู่กูช่วยเพื่อนกูลุ้นอยู่
สวย
โอเค
เอาแล้ว
มาไหวเหี้ย
สงสัยใช้ใช้สมาธิเยอะไปหน่อย
เฮ้ยเกมมันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย
หน้า
<laughs> มันลุ้นในหมดอยู่อ่ะมันลุ้นในหมดดูมันไหวเหี้ย มันลุ้นในพี่คิงเสียตังค์กูอยากชอบ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไอ้กูบอกนะไอ้ไอ้อันนี้อันนี้อันนี้แตกหนักนะกูบอกก่อนนะ
อุ้ย
อุ้ยเหี้ย
คูณสองร้อยสัตว์ คูณเรื่อยๆอ่ะพี่ดูดิ
อืม